สวัสดีค่ะ มื้อนี้เฮาก็เตรียมตัวไปหาเห็ด เบิ่ง
เกิบเปียก
เบิ่งชุด
เกิบแห้งเกิบเปียกค่ะ
เกิบเปียก
เพิ่มคันมันฝนตกเขาไปเด้อ ยินบ่
เบิ่งยายหน่อยแต่งตัว <laughs> ทั้งแม่ทั้งลูกแต่งตัวเบิ่งแม่ เจ้าเบิ่งถุงเท้าข่อย เดี๋ยวเบิ่งสูทข่อยยายหน่อยแต่งสิ ไปไปไป เอาสิหมานบ่พี่น้อง ไปหาเห็ด หาเห็ดหมานบ่นี่ มาเด้อ มาเด้อ
บ้านเมืองเพื่อประเทศ เห็ดบ่มีพอดอก มาหาบ่
โอ้ย ไปไสนี่
เอ้า ไปไส
ลัดไปทางใดนี่
ไปส่งเขาว่าไปโคสะพาน ไปหาดอนหอบ่
ไปซะ
สิไปหาดอนหอบ่ มึงว่าไปหาหน้าเถาะวะ
ไป
บ่ไปก็บ่ไปตัว
จะพาข่อยย่างไปเลาะทางค่ะ
เอ้า ก็คือแม่บัวบานตัว
<laughs> หาเห็ดอยู่นำหนทาง เฮ้ย ย่างเลาะหานำหนทาง เฮือนคน เอาโลด
ภาษากันว่าหาเห็ดนำทางให้ได้แกงอยู่สิ
เออ หากได้แกงอยู่
ไปแล้ว
นำทีมโดยยายน้อย
โอ้ย อยากเลาะ เราไปเลี้ยงยุง ไอ้จ๋าไปเลี้ยงยุง
พาข่อยไปเลี้ยงยุงแล้ววะ รู้โตนมันแล้ววะ อีโตนยุง บ่ไปบริจาคเลือดให้มันก่อนแล้ววะ
เพื่ออะไรกุศล
จักไผสิพาไผหลงวะนี่ มา ดีกรถเขาแหม รถเขาสิพัง <laughs> บ่หลีกรถเขา รถเขาพังเด้ เจ้าสิได้
อันนี้ผู้ใหญ่ใหม่
เออ
พี่น้อง ข่อยฟ้าวเก็บเห็ดก่อนเด้อ แล้วจั่งถ่ายให้เบิ่งได้หลายปานใด
ตอนนี้เรากำลังเดินกลับนะคะ อยู่ห้วยแคนครับ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะจ๊ะ เมื่อย เสเบิ่งวิวยามมื้อแลงเด้อ อยู่บ้าน เดี๋ยว ว่าแต่หมานเด้ ได้แต่เห็ดเฒ่า ไปเก็บหา <laughs> ดอกสองดอกนี่ล่ะ เออ ไปเบิ่งเด้อ ลักหน่อไม้กันนะ สวนผู้ใดวะ
อันนี้แกงกินอยู่ อยากได้เอาแกงเอา
โอ้ย ข่อยสิลักหมากมี่
นี่เลย แม่เฒ่าสีบ่อยากหมากมี่
แม่เฒ่าสีบ่อยากหมากมี่ <laughs> ข่อยสิลักหมากมี่นะ ย่างเมือ ย่างเมือ มาเด้อมา เห็ดเห็ดเต็มกระตาพุ่นน่ะ โอ้ย
เต็มกูจะเว้าอย่าเสียเลยหลาย
<laughs>
สองดอกก็ว่าเต็มกระตา
สองดอกก็ว่าเต็มกระตาเว้าโอเวอร์ไว้ก่อนแล้วเนาะ โอ้ยหมุนเบิดแล้ว
อยาก
นี่ เห็นบ่เห็นบ่ โอ้ยสะออนเห็ดพุ่นน่ะ
กูจะหลายคน
พอได้กินพี่น้องบ่ได้หลายดอกเสียไปหมก ผู้ใดเบิ่งแล้วก็กดติดตามกด Subscribe ให้ช่องแจ๋วแหว๋วชาแนลในเด้อเบิ่งพุ่นน่ะจักแม่นเห็ดกินบ่คือเห็ดเบื่ออันนี้ เก็บมาเต็ก <laughs> ว่าแต่มันเต็มกระตาดิบ่ได้มาหอนเฮือน
ดะ นะ นี่บ่
จกออกแล้วว่าเหลือครึ่งหนึง
ดากดำหน้าดำดู
<laughs> เจ้าเบิ่งเอาข่อยเก็บเห็ดอย่างเดียวเต็มกระตาเลยมาหอนเฮือนนี่ได้กิน อยู่ครึ่งหนึงเพราะว่าที่เหลือบ่แม่นเห็ดกินแม่นเห็ดพี่เบื่อ <laughs> เอ้ยอยากหัวเจ้าของฟ้าวไปเก็บแต่เช้าพุ่นน่ะได้เห็ดปวกเห็ดอันดินจังซี้นะ ฝนตกเบิดมื้อเบิดเว็นบ่ทันหยุดอยู่ซะแต่ว่าไปแล้วโอ้ยไคอยู่พอได้อยู่เด้ นี่ ไปเต็กจักได้บ่ได้ไปเต็กว่าแต่ได้หาได้เลาะ ว่าได้เต็มกระตาอยู่นี่อันนี้เห็ดพี่เบื่อล่ะคือ แม่นอยู่บ่ แม่นเห็ดละโงกอยู่บ่ซุมเจ้าว่า แม่น <laughs> ข่อยสะออนข่อยเก็บมาได้เต็มกระตา
ข่อยสะออน
เก็บได้เต็มกระตาบัดถ้ามาจกเบิ่งคักๆบ่โอ้ยกินบ่ได้จักอัน กินได้เหลือครึ่งกระตา <laughs> โอ้ยว่าแต่มันเห็ดละเก็บใส่เก็บใส่ ย่านแต่ว่าเจ้าของได้หน่อย ไปฮอดเห็นปั๊บจกเก็บ ตักใส่ตักใส่โลดบัดถ้ามาเบิ่งเลือกเบิ่งคักๆเอ้าบ่แม่นเห็ดกินตัวนี้ซั่นนี่ โอ้ย มาเด้อมาเด้อเห็ดปวกไก่หน่อยก็พอได้อยู่นี่ นี่นี่ เต็มหนึ่งเห็นบ่นี่ เดี๋ยวสิล้างแล้วสิให้เบิ่งเด้อ โอเคพี่น้อง เดี๋ยวล้างแล้วสิให้เบิ่งเฮ็ดหยังกินแหน่ บาย ผู้ใดมาเบิ่งกับเขามากดถูกใจ กดกระดิ่ง กดติดตาม กด Subscribe ให้นำแน่เด้อซับตะไคร้ให้ข่อยนำแน่เด้อ
หามาเนี่ย
เออ ขอบคุณครับ
ฝากเพื่อนๆกดติดตามกด Subscribe แจ๋วด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ